ไปดู All New มาจากพัทลุงขี่มา สิบ ชั่วโมง
พี่ว่าหายไหม
ไม่รู้
ไม่หายไม่ได้กลับบ้านนะ
ก็นอนนี่
มันเป็นยังไงนะพี่ แต่เมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงอยู่นะ
เสียงไง เสียงจากพี่เขาเนี่ย
อ๋อ
บอกเมียไว้ตั้งห้าวันไม่เหรอ
ใช่
โอ้โหแล้วงบเหลือด้วยต้องนวดแล้ว เรียบร้อยครับรถมึง
สวัสดีฮะ
ไม่เอารถออกอ่ะ
เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู All New มาจากพัทลุง
ระวังโดนตี
ก็คือรถมีอาการอะไรเจ๋ง
เกียร์สี่เกียร์ห้าวูบ
มึงจะเสียงดังทำไมเนี่ย
<laughs> กลัวกล้องไม่ได้ยิน
ไอ้ควยเลยครับ ใครขยับรถกูเข้าไปวะ
ผม
ขยับทำไม
คันนี้เข้าไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูจะถอยออกอยู่แล้วมึงอย่าเพิ่งแปะรถกูเหรอฮะ
เขาไม่ออก โอ้โห
ดูนะฮะ
ไปที่หลังไปไหนไม่ขับเลย
ห้ามห้าม เดี๋ยวนึงดูก่อนทำอะไรบ้าง
ไอเนี้ยมัน
เออจะหลอกไปแล้ว
สตาร์ทแล้วมันเด้งเข้าเด้งออกตลอดเลยอะไอไอกระปุกนั่นน่ะ
ไหนเจ๋งสตาร์ทดิ ไม่เด้งแล้วผมทำใหม่หมดแล้ว เฮ้ยสายมันไม่ดีด้วยมั้ง
นั่นแหละ
ลองขับก่อน
อ่าครับ
ปิดเฉยๆเออแต่แม่งเด้งตลอดจริงๆ แล้วทำไมเพิ่งเห็นนะทำไมไม่บอกแต่แรก ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ไง
เอ้าพี่เอาขึ้นเลย
ต้อง ต้องให้เจ้าของขับเลยป่ะ
ไม่มึงขับ
ขึ้นเลยพี่
นึกว่าเขาจะเอาไปเทสก่อน
อืมไปเลย
ไปด้วยกันพี่หายก็หายไม่หายก็แก้ใหม่
หายก็ซ่อมครับ
เอาแล้วมันต้องเกียร์เสียบดูยังว่าขึ้นเท่าไหร่ อะไรเท่าไหร่มั่ง
ไอ ที เก้า เอ็ม เอ เอส สิบหก
มันขับเกินแปดสิบนะครับ
ปกติขับเกินแปดสิบไหม
ปกติอยู่บ้านเกินครับแปดสิบร้อยร้อยสิบ มันจะมีปัญหาเกินแปดสิบ
เดี๋ยว อ๋อช่วงหลังแปดสิบไปแล้วหน่อยๆ
หลังแปดสิบไปแล้วครับ แปดสิบถึงร้อยสามสิบ
ถ้าเหยียบเต็มๆไม่เป็นหรือว่าเหยียบ
ร้อยสี่สิบไม่เป็นครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าช่วงแปดสิบเนี่ยต้องขัดขับธรรมดาหรือขับคันเร่งสุด
ขับธรรมดาครับค่อยๆเหยียบเรื่อยๆถ้ากระทืบทีเดียวไม่เป็นครับ
รถใครวะเนี่ย ใช่
มันมีคันเร่งไฟฟ้าปรับเลขสอง
ได้ครับไม่เป็นไร
อ๋อ
มาใครเนี่ยพี่
มาคนเดียว
มาคนเดียวด้วย
ดูมาเลยนี่ดูดูเฟซมาเป็นปีนะร้านเนี้ยเล็งอยู่นะ
ดีไม่มาเมื่อวาน
น้ำตาไหลเลยเมาอ่ะ
เมื่อวานมันมันหยุดครับ
ใช่เลย ซื้อมานานยังพี่คันนี้
ซื้อมาสองปีครับ อาการนี้ผมแก้มาสองปีแล้ว
อ๋อเป็นตั้งแต่ซื้อมาเลยเหรอ
เป็นตั้งแต่ซื้อเลยครับ
แก้มาสองปี
แก้มาสองปีไปทุกอู่ไปไปมาศูนย์อีซูไปมาสามศูนย์
แล้วแล้วเขาทำอะไรให้อ่ะ
ปกติครับพี่พี่ขับอย่าให้เกิดครับพี่ขับช้าๆได้อยู่
ศูนย์บอกงี้จริงเหรอ
แล้วก็ ศูนย์ท่านใหญ่บอกพี่หน้าปัดไม้พี่อะเสียมันกระดุกกระดิกอะ
โอ้โหเป็นที่ไม้อีกไอ้เอ
ก็เลย เอาตอ้นนี้เท้าเริ่มไก่หน้าผากแล้วทำไงวะ
ย เจ๋งลองเท้ากลางนะฝากดู
ขึ้นมาไงวะเนี่ยพี่ก็ขึ้นมาท่าไหนพี่บอกเลย
ขับธรรมดาแปดสิบมีอาการเออแต่ตัวนั้นตัว
เริ่มแปดสิบเริ่มเริ่มแปดสิบ
แต่ตัวนั้นน่ะตัวนั้นเออมันขึ้นลงจริงๆผมผมเห็นแล้วเมื่อกี้ที่พี่บอก
อ่าครับ มันจะเริ่มประมาณแปดสิบรอบประมาณพันเก้าสองพันเริ่มมีอาการแล้ว
ไม่เป็นไรเรามีวิธีดักคอมันอยู่ถ้ามันเสียจริงๆนะมี โมได้โมได้ ไปแล้วคันนี้รถใคร
รถลูกค้า
สุดยอดเลย
ไม่บอกว่าไปจอดตรงนู้นไปจอดตรงนู้นพวกกันพวกกันพวกเขา
เพราะแต่กรุงเทพแต่งรถสวยๆกันเลย
รีบุโร
ลพบุรี
เจ๊หมวย
ไม่บ่นบ่นบ่นไม่ได้เนี่ย
ทำไมหัวเราเป็นไร
ไม่รู้ อย่าเล่นอะไรเช้าๆเลย
เช้าก็ไม่ได้เย็นก็ไม่ได้ ถามจริงเมื่อวานได้นอนไหม
นอน
เห็นลง story เลียเลียอยู่
เฮ้ย มันถ่ายไว้ไง อยู่ดีมันก็ลง
เออต้องลงไว้มึง
แม่งเอ้ย
เริ่มแปลกไปไง
ไอ้ลงไอ้ลง story ไม่อะไรอีสัตว์นั่นเขามากดหัวใจใน story
ใช่เหรอ
แทนที่เออแทนที่มันจะไม่ต้องมากดนะ แล้วแม่งชอบโพสต์แบบ เหมือนแบบเกมเมียแล้วหายไปเลยนะเหี้ยสักอย่างหนึ่งเลย แม่ง ทั้งที่ผมก็ไม่เคยไปยุ่งอะไรกับมันนะ มันชอบโพสต์แบบ เหมือนแบบมันคิดไปเองเลยอะไรนะ
ไม่แล้วมึงรู้ได้เขาโพสต์แบบไอ้นั่นน่ะ
มันเข้าไปส่องไง
วันหรือมึง
ไอ้เนยเข้าไปส่องแล้วมันไอ้นี่มามันมันดูแล้วมันก็มาถามผมเนี่ย มีอะไรกันแน่เลย โอ้ยไม่ เอาเวลาไหนไปมีกว่าพี่วันจะปล่อยกลับบ้าน
โหให้กลับมาแต่บ่ายสาม
เกินไป จาเมจาเม
โอ้มันนำไปอ่ะ
เนี่ย
เน่เน่ เน่ ก็เต็งก็เต็ง เออส่งให้แบงค์ดูหน่อยไหม นี่ต้องเท้าอย่างงี้ด้วย ขับช้าๆเอาเร็วสักแปดสิบหน่อยหน่อย
แปดสิบแล้ว
มันเป็นยังไงนะพี่
อือ
แต่เมื่อกี้กูได้ยินเสียงอยู่นะ
เสียงไง เสียงจากพี่เขาเนี่ย
อ๋อ
อะไรพี่เนี่ย
หรือต้องเจ้าของขับถึงจะรู้อาการวะ
อืม
งั้นเดี๋ยวเราลองเหยียบก่อนเพราะเหยียบไม่เป็นเดี๋ยวเราเหยียบดูควันดูอะไรก่อนว่ามันปกติไหม
โอเค
เป็นที่เกียร์สี่กับเกียร์ห้า
แต่ถ้าตอนเหยียบเต็มๆมันไม่เป็นไหมอ่ะ
ถ้าถ้าเหยียบมิดคันเร่งไม่เป็นครับ
อ๋องั้นขับธรรมดาเหยียบขึ้นคันเร่งมา อ๋อน่าจะเป็นนะที่มันฮือฮือฮือใช่ปะ
ครับมันเป็นอยู่
เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเป็นอีกระบบหนึ่ง คือเราจะไม่ จะเปลี่ยนชุดนั้นดีวะ เดี๋ยวไปถึงร้านก่อนเดี๋ยวเขานอนก่อน โอ้มาแล้วต้องหายไม่หายไม่ได้ เสียเวลา นอนนี่ก็คืนนึงก็หายแล้ว คืนนี้จอดรถไว้หน้าร้านเอารีโมทไว้บนหลังคา
หายเลยเหรอ
หาย
อาการ
หายแน่นอน
อาการเหรอ
หายทั้งคัน
เออ
เอาอะไรของพี่เนี่ย
หายไปทั้งคันเลยรถอะพรุ่งนี้ตื่นมาสบายใจเลยไม่มีอะไรให้หนักอกหนักใจแล้ว
ใช่
โล่งเลยอะ
โล่งเลย
เบาไปหมด
หายไปแล้วปัญหา
ใช่
ไม่ต้องส่งด้วย เห็นอาการแล้ว แต่ว่ามันมีอาการอื่นอีกไม่ใช่อาการเดียวนะแต่เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทีเดียวลองเหยียบเต็มๆดูเลย ควันดำไหม
ไม่มี
ไม่มี
ตั้งศูนย์หน่อยนะพี่
รถพี่มันหน่วงด้วย
ใช่ใช่มัน มันเหมือนมันมีอะไรมาเบรกเบรกไว้
คือ มันเหยียบแล้วมันแบบ ต้องรอพักหนึ่งอ่ะ มันแบบ
อ่า
แบบเนี้ยมัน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 ไม่แตะแล้วไปเลย ที่ที่ผมดูนะ แต่ว่ารถไม่ได้ remap มารถเป็นเดิมๆไอ้ท่อนั้นพี่เปลี่ยนมาหรือว่า
เปลี่ยนเปลี่ยนมาครับเปลี่ยนมา
พี่เปลี่ยนหรือว่าเขาเปลี่ยนมา
เขาเขาเปลี่ยนมา
คือคือเราซื้อมาเราไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอ
ไม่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 ผม คือผมมาเปลี่ยนท่อท่อเองสองอันซ้ายขวาข้างบนอ่ะ
อ่าพี่เปลี่ยนใช่ไหม
แล้วก็เอาเอาท่อแคทออก
โอเคแต่ก่อนเปลี่ยนมันก็เป็นอยู่แล้วใช่ไหมอาการเนี้ย
ครับ ก่อนเปลี่ยนเป็นอยู่แล้วกำลังหาสาเหตุว่าคืออะไร
อ๋อก็เลยลองเปลี่ยนท่อไปเลย
เปลี่ยนไปเลย
ไม่หาย
ไม่หาย
โอเค
ถอดหัวฉีดล้างแล้วด้วย ล้างท่อไอดีแล้วด้วย
รู้เรื่อง
เอา วี เอส ซี เราเปลี่ยนเราก็ไม่หาย
เอส ซี วี
ไอ ซี วี เอากำ นี่ก็เลยเออเกียร์เสียหรือเปล่า
ยังยังไม่ใช่
อ๋อยัง
เห็นแล้วเห็นดูแล้ว ดูแล้วว่าอะไรเสียแต่ว่า เดี๋ยวดูมันมีวิธีแก้ประมาณสามสี่วิธี เดี๋ยวผมดูก่อนว่าจะใช้วิธีไหนดี ไป
โอ้ย โอ้ยติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์มีติ๊กเกอร์สีเหลืองอ่ะ
เพิ่ง remap มาเมื่อกี้
หนีแล้วไม่พ้นนะเนี่ย
ใช่
พอผ่อนนะโน่นนะ
แม่งเหยียบแล้วแม่งมีรอรอนะ
เฮ้ยชนดิอยากเป็นข่าวอ่ะ
ประกันหมดพอดีครับ
เอา ไว้ก่อนไว้ก่อน
ไม่เป็นไรเราเราพุ่งออกไปให้เขาชนตรงตูด
อ๋อเออวะนะ
เราจะได้ถูกกันเนี่ยรถข่าว เราต้องรีบเหยียบไป พี่บอกน่าจะโดนตั้งแต่ไฟหน้า เพราะรถกูเหยียบยังไม่ไปต้องรอแป๊บหนึ่ง ตอนนี้มันมีโอกาสเสียได้ เดี๋ยวขอเปิดฝาโปรงดูอีกทีนึง แม่งเป็นตั้งแต่จอดเลยอะ เดี๋ยว
อะไรเสีย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนพี่
อ๋อโอเค
สวัสดีฮะ ผมอาจจะไม่ได้ไปลองเองต้องไปดูรถ Speed X เอาไปโมไว้เดี๋ยวให้เจ๋งพาไปลอง เฮ้ยพ้นแล้วโอ้โห ถอยเลย
ไม่เคยมาตั้งแต่แรก
เจ๋งไหมพี่ พ้นมา
ไอ้เหี้ย
เอออย่างเงี้ยพ้นเลย
ติดหลังคาครับ
ติดหน้าอันนี้ติดหน้า
ได้ยัง เอาแล้วไม่ถอยหลังอ่ะ เขาจะทำอะไรอ่ะ
จะเข้า
โอ้โหเออ
ไปไป
ไอ้เหี้ยพอดีเลยว่ะ
ไปไป ไปไป
เวลาออกก็ต้องรอพวกกูนะ
ไปไป
เวลาออกต้องรอนะ
มีสองทางไม่ตัดเหล็กก็ต้องตัดหลังคา ลำบากชิบหายเจ๋งไปรอพี่เขาหน่อยเดี๋ยวกูไปข้างนอกก่อน
ฮะ
หายแน่นอนเอาให้เขาขับเลย
หายแน่นอนกล้องเนี่ยหายแน่นอนเอาไปผม เรามาดูกันว่าจะหายหรือไม่หาย แต่ผมว่ายังไงก็หาย รถเหรอ เออ ไป
รถรถเล็กหนึ่งนะแรงทั้งนั้น
ครับพี่
เดี๋ยวนะขอเล็กหนึ่งพอ
อ่ะไป
กลับไหนครับสามแยก
อ่า ข้างหน้ามีที่กลับรถอยู่ เดี๋ยวค่อยกลับรถข้างหน้าก็ได้ พี่ว่าหายไหม
ไม่รู้ ลองก่อนลองก่อน
มันมันมันต้องหายเนี่ย ไม่หายไม่ได้กลับบ้านนะ
ก็นอนนี่
พูดแล้วนะ
นอนนี่เลยไม่หาย
ระวังรถพี่ เมื่อกี้เห็นใช่ป่ะ
เห็นเห็นเห็น
อ๋อ
เห็นแน่นกว่าเดิมนะเวลาออกตัวเนี่ย
รู้สึกมันมีน้ำมีนวลอ่า
ไม่ไม่รอ อ่ามันไม่รอ
อ่า
ไปเลย อืม
หายไหม
เกียร์เข้านิ่มกว่าเดิมยังยังยัง
ยังเลยยัง <laughs> โอเคโอเคโอเค
ยังไม่ถึงแปดสิบเลยเดี๋ยวดิ แต่เกียร์เข้านิ่มกว่าเดิมไม่กระชาก
อ่า อ่า
อ่าไอ้นิ่มกว่าเดิม หนึ่งเล็กหนึ่ง
อ่าไม่ไม่กระชากเหมือนแต่ก่อนนะ
ไม่กระชากกระชากแต่ก่อนอ่าอ่าโอเค
อ๋อมันมันจะมีช่วง ช่วงกระชากนะ
มีแต่ก่อนได้อารมณ์อ่ะแต่ตอนนี้ไม่ได้อารมณ์ละ
อ่า อันอันไหนดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
ชอบแบบไม่ได้อารมณ์
ใช่ใช่
แต่นุ่มนวล
มาเร็วจัง นึกว่านึกว่าเกียร์เสียนะ
ทำไมอ่ะ
ก็
อ๋อที่แรกนะ
แต่ก่อนหน้านี้ไง
ไม่เสียไม่เสีย เป็นไง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอาการหรือไม่มี
ไม่ยังไม่มีอาการ
อ๋อ ปกติขี่ประมาณแปดสิบมันมันจะเห็นแล้วใช่ไหม
อ่าแปดสิบเห็นประมาณแปดสิบร้อยสิบแค่นั้นนะขี่
อืม
กลับบ้านด้วยกันไหมแปดร้อยกว่าโลเอง
โอ้ให้ผมให้ผมอยู่นี่เหรอ ให้ผมไปทำไมเนี่ย
เอาไปลองรถลองรถ
โอ้โห แต่แต่พี่กลับมาส่งก็ได้อยู่
ได้ได้ได้ให้มันหายนี่
วนหลายๆรอบจะได้รู้หายไม่หาย
ไม่ถึงร้อยเลยเนี่ย
ทนขับมาสองปี
สองปี ไอ้กระดึบกระดึบเนี่ยก็
อ๋อที่แรกเข้าศูนย์ก็ไม่หาย
ไม่หายนะ
ไปร้านอื่นก็ไม่หาย
ศูนย์บอกพี่ก็อยากขับไปถึงแปดสิบ อืม
ไอ้เหี้ย ไม่บอกจะซื้อรถมาทำไมเนี่ย ไปร้านอื่นก็ไม่หายเข้าศูนย์ก็ไม่หาย
ไม่หายไม่หาย
มานี่ก็ไม่หาย
หายดิ
โอเคโอเคหายนะ
หายหายหายเดี๋ยวขอจังหวะลองนะ
เดี๋ยวกลับรถมาอีกทีก็ได้ไปกลับรถก่อนก็ได้ ทางนู้นน่าจะโล่งกว่า
ไม่ใช่คนพื้นที่แถวนี้แถวนี้รถเยอะ
อืมใช่
แต่แน่นกว่าเดิมนะเหมือนเหยียบแล้วมันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มันไม่รอไง
เออมันติดทันทีเลย
นี่ขนาดเขาเร่งเบอร์หนึ่งเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่นี่ถอดคันเร่งไฟฟ้าทิ้งได้ไหม
เอ้ยใส่ไหม เผื่อวันไหนเราแบบไม่พอ จำที่กลับรถได้ใช่ป่ะ
จำไม่ได้ครับ
อืมชิดขวาไว้พี่เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้
หรือว่าเหยียบแรงไปวันนี้
อ่า ช่องข้างหน้าช่องข้างหน้านี่ช่องนี้ช่องนี้
ชิดขวานะ
นี่ช่องนี้ช่องนี้ อ่า
ถอยหลังแล้วเนี่ย
ผมเชื่อแล้วจำไม่ได้ถอยพี่ถอย ไป เหยียบไปเลยให้มันถึงร้อย หรือว่ามันต้องขี่ค่อยๆถึงจะเป็น
ค่อยๆค่อยๆค่อย
อ๋อ
ๆมาแรงเลย
อ่า อ่าอย่ายกสิยกทำไมอ่ะ
โค้งอ่ะ
โอ้ยตั้งไกล
เดี๋ยว โอ้ขี่ดีกว่าเดิมเยอะ รู้งี้มั้งนะนะ
ตัวแทนก็มีนะพัทลุงนะ
ไม่มั่นใจเหมือน
เหมือนพี่ว่าเหรอ
อ่าไม่ไม่มั่นใจ
เหมือนมา เหมือนมาเนี่ยนะ
ใช่ไม่มั่นใจมานี่ นี่ลางานห้าวันนะ
งานมาตั้งเยอะ
กลัวไม่จบ
อ๋อ
เข้าใจว่าเกียร์ เข้าใจว่าต้องต้อง
ทำเกียร์ใหม่หมดเลย
ซ่อมเกียร์ใหม่หมด
อืมที่จริงแล้ว
ก็เลยมาที่นี่น่าจะแนะนำได้หมด
ที่จริงแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เกียร์
อืมอืม อ่ะไปเนี่ยยาวๆอยู่ อ่ะแปดสิบแล้ว ร้อยร้อยแล้ว เป็นไหม
ไม่รู้สึก ถนนมั้ง
อ๋อ ไม่ถ้าถ้าถ้าทีทีแรกเป็นมันจะออกออกอาการเลยใช่ไหม
ไม่รู้สึกไม่ มันจะออกมันจะ
อ่าถ้าขี่ประมาณเมื่อกี้มีอาการแน่นอน
มีมีแปดสิบเริ่ม
อ่า
แปดสิบที่สองพันจะเริ่มแล้ว
อืม
ต้องนู่นละทะลุร้อยสี่สิบไม่มี
อืมอันนี้ขี่ได้ยาวๆ
ตอนนี้ไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่อันนี้เราล็อกไว้แค่ร้อยสี่สิบพี่จะขี่ไม่เกินละร้อยสี่สิบอ่ะ
พุทธตั้งไว้เท่าไหร่ครับพุทธ
ขี่แค่นี้ <laughs> เท่าเดิมเลยไม่ได้ไป
อ๋อ
ไม่ได้ไปเพิ่มไม่ได้ไปลดส่วนมากพี่วันจูนเขาจะไม่ได้ไม่จูนไม่ไม่ได้จูนเพิ่มบูทอ่ะ
เอาไม่ได้เพิ่มพุทธ
อ่าใช่ให้มันให้มันใช้งานยาวๆให้อาจจะเพิ่มแต่มันเพิ่มในระยะที่ปลอดภัย ใช้งานยาวๆโบโบไม่มีปัญหา
โอ้ยงบเหลือบานเลยเนี่ย
นวดดินวดนวดนวดไหมนวดไหม โอ้ยหม้อรวมหน่อยดีกว่า
โอ้โห หายครับหายหาย ได้กลับบ้านแล้วได้กลับบ้านแล้ว
บอกเมียไว้ตั้งห้าวันไม่ใช่เหรอ
ใช่
โอ้แล้วงบเหลือด้วยต้องนวดแล้ว เดี๋ยวผมเรียกมาให้เลย
โอ้โห
เดี๋ยวปิดอู่เลยบอกพี่เลี้ยง วันนี้งดทำรถ
ขาเยอะนะ
เออ ก็บอกลูกค้าทั้งหมดนั่นนะให้ไล่เมียกลับบ้านพี่เลี้ยงนวด แล้วได้เปิดห้องเปิดอะไรไว้ป่ะหรือว่ายัง
อ่านอน คอนโดพี่สาว
อ๋อ
พี่สาวอยู่แจ้งวัฒนะ
แต่นอนอีกคืนนึงให้หายเหนื่อยพรุ่งนี้ตีรถกลับ
ยัง ยังยังซ่อมไม่เสร็จรถ
ทำไมอ๋อจะบอกเมียว่าซ่อมไม่เสร็จ เออไอเราก็ไม่ไม่ได้คิดนะว่าพี่เขาจะไปจริงๆ
ไม่ได้ไป
เฮ้ย
ไม่ได้ไปจะเอาไปอ่าทำช่วงล่างเปลี่ยนโช้คแล้วก็ติด
อ๋อ
อะไรนะไอติดปิ่นพลิกไอแบบเนี้ย แต่ปิดเป็นอลูมิเนียมอ่ะ
ไอแผ่นข้างหลังกันเหรอ
ของแคริบอยที่เป็นสไลด์ดึงดึงปั๊บมันดีดกลับอ่ะ
อ๋อ ปิดฝาท้ายเนี่ยนะ
อ่าแถวบ้านขายสามหมื่นอ่ะ
ปิดไอ้ท้ายกระบะ ที่เนี่ย
ที่นี่รู้สึกหมื่นแปดอ่ะ
เหรอ
ครับ
ที่มันแพงอะไรวะเนี่ย
แพงค่าขนส่ง
อ๋อ โอ้ใช่ใช่ชิ้นมันใหญ่
รู้ไหมที่บ้าน remap เท่าไหร่
เท่าไหร่พี่
หมื่นห้า
จริงไหม
จริง
แม่ง remap อะไรวะหมื่นห้า
อะไรอะไรเฮ็ดเฮ็ดไม่รู้อะ
เหี้ยโคตรแพง
หมื่นห้าบอกโอ้โห แล้วแล้วอู่อะไรก็ไม่มีนะเป็นบ้านคนธรรมดา
อืม
ของผมของแท้พี่เครื่องผมมาเครื่องละแสน อะไรนะเค
อืม
อี เอส เอส อะไรนะ
อ๋อเหมือนกันเครื่องเดียวกัน
อ๋อไม่รู้ครับไม่รู้
เครื่องเครื่องเดียวกันถ้าถ้าเคสอะ
ผมผมไม่รู้ ผมผมวิ่งมานี่ดีกว่าผมมั่นใจ
อ๋อเครื่องเดียวกันเครื่องเดียวกัน
ครับผมมั่นใจ
แต่ถ้าไปนู่นมีร้านเด็ดนะ
โอ้โห
พี่อ้วนพี่อ้วนไปบ่อยพี่อ้วนไปบ่อย
พี่ไปบ่อยอ่ะ
เออผมโหผมจำมาจากพี่อ้วนนี่แหละปกติผมก็ไม่ใช่คนเที่ยวเลยหรอก พี่อ้วนแม่งไปบ่อยเออาไปอาไปโอ้ ไอไปเมื่อไหร่เลี้ยงเราด้วยเราก็ต้องไปใช่ปะ
นี่เกรงใจ
ใช่ถ้าไม่ไปเขาก็เอาเอาแบบหน้าที่การงานมาอีกแบบเฮ้ยมึงเป็นลูกน้องนะ
ก็จัดจัดซะหน่อย
ใช่จากนั้นแล้วพี่ไปไหม
ไม่ไป
แต่นี่จบนะ
จบครับจบจบจบไม่จบเดี๋ยวให้มาใหม่
โอเค ไม่มีใครจ่ายแล้วถ้าไม่จบอ่ะ
โอ้โห
จูนเพิ่มจูนรถฟรีตลอด
อ่าโอเคครับ
คันไหนอ่ะ
ฟอร์ด
ดูขาคันเร่งหน่อยแบบไหน
ฮะ
ฟอร์ด
ฟอร์ดอะไรวะ
เจตตา
เฟียต้ามันใส่ตัวไหนวะเนี่ย
ตัวเฟสโต
ฟอร์ดเฟียต้าเด็กรถเก่งอ่ะใช่ป่ะโฟกัสเหรอ
ไม่ ไม่ใช่โฟกัส
ไม่ได้โฟกัสถ้าโฟกัสมันต้องเป็นกล้อง
อะไรอ่ะ อ๋อ
ชะ
แต่ถ้ากล้องฟูจิ
ใช่
เออ
โฟกัสในเลนส์เลนส์เลนส์โฟกัส
โฟกัส โฟกัสแล้วมัน
เออ
ฟิล์ม
เหรอ
เอาว่าไป
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เอาว่าไป อะไรเนี่ยกองอ่ะ
กูเป็นชิงฉับ
อ๋อจริงจังไอ้ตังกองมึง
ไอ้
หาอุปกรณ์ก่อน
ไอ้ไอ้ใครเอาฝากกูมาเนี่ยฝากกูไปอยู่ที่ไหน
เออ
อะไรนะ
ครับก็จบไปอีกหนึ่งคันนะครับกับออนิวที่มาจากพัทลุงไอ้เหี้ยเข้ามาอีกแล้ว
ทำไมล่ะ
มึงก็ไม่ใช่มึงเข้ามาอีกแล้ว
ไม่แล้วก็โทรมา
ไม่ใช่
ของใครที่ว่า
อะไรของมึงเนี่ย ไอ้เหี้ย
พอแล้วละ
พอได้แล้ว
ไม่พี่พอได้แล้ว
โอเคโอเค สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะฮะ เงียบเลยเฮียแม่งไม่เรียกกูไปแล้วสวัสดีครับ